สาวของเราตอนนี้ค่ะสวัสดีค่ะก็เป็นแม่ค้าเต็มตัว ค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ เจ้าสาวที่เราเคยไปงานแต่งงานนะคะ พอแต่งงานเสร็จก็ทำมาหากินต่อนะคะ โดยการนี่ค่ะ เอาปลามาขายนะคะ ก็จะช่วยน้องก็ซื้อหน่อยนะคะ มีราคาเท่าไหร่บ้างเอ่ย
เป้ตัวใหญ่โลละ100ตัวน้อยโล 70 บาทครับ
โอ้ ตัวใหญ่โลละ100ค่ะ ตัวเล็กโลละ70โอ้โห ดูค่ะ ก็ แม่บอกเอาตัวใหญ่นะคะ เอาไว้ต้ม แกจะต้มค่ะ ต้มให้ทีมงานได้กินด้วยนะคะ ส่วนนั่นนะคะ เจ้าสาวของเราตอนนี้ค่ะสวัสดีค่ะ ก็เป็นแม่ค้าเต็มตัว หลังแต่งต้องทำมาหากินนะคะ ขยันค่ะ นางขยันมาก
ตั้งขนาดนี้
อันนั้นเท่าไหร่คะตัวเดียวอ่ะตัวสองตัว
โลเก่าครับเกือบ2 โลครับ
เกือบ2 โลเหรอ อันนั้นตัวใหญ่สุดแล้วใช่ไหม
แม่นครับ
เหรอ
แต่ว่าตัวนี้ใส่ น้ำ
เออเอา
เอาตัวไหนเอา
ฮะ
ใส่
เออ
ตัวใหญ่ๆแล้วมันจะมีหลายอย่าง
ตัวน้อยก็มียาก
ก็เอาไปเลยให้ได้3 โลไปเลย
จ้า
เออฮะ ใส่ตัวเล็กรวมไปให้แม่ แม่เขาชอบทำป่นปลาช่อน
ก็ได้ย่ายมันได้จ้าจักโลก็เอาไปโลด
ก็ทำป่นปลาช่อนนะคะ แล้วทีนี้ก็เหมือนช่วยน้องเขาด้วยค่ะ แล้วก็เขา ค้าขายเขาเนาะทำมาหากิน
3 โลกว่า
แล้วมันสดด้วยค่ะ ปลาเนี่ยสดมาก
เอา3 โล
อืม โอเค เดี๋ยวเขาไปเอาตังค์
แล้ว300จ้า
โอ้โห คิดแค่300ใช่ไหมโหถูกมากและตัวใหญ่ด้วยนะคะ ที่ตลาดนี่เขาก็จะขาย100 กว่านะคะ แต่นี่เขาก็มาขายแบบถึงบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าไปจี้เอาตังค์มาจ่ายน้องเขาก่อนนะคะ ค่ะ